คลิปนี้พาทุกคนมาเดินคลองถมนะครับ ตลาดคลองถมเซ็นเตอร์นะครับกรุงเทพนะครับ ทุกคน ไม่ได้มานานแล้วครับวันนี้พาทุกคนมาเดินชมตลาดนะครับ ตลาดคลองถม เซ็นเตอร์ครับทุกคน ให้ทุกคนชมบรรยากาศครับวันนี้คนข้างเยอะครับวันนี้ พาทุกคนเดินชมหน่อยครับ ของยังเยอะเหมือนเดิมครับทุกคน ของเยอะมากทุกคน
นะครับระหว่างลงกับไม่ลงนะครับ มันต่างกันยังไงบ้าง
ให้ทุกคนได้ดูบรรยากาศ ตลาดคลองถมเซ็นเตอร์ครับ ให้ทุกคนได้ชมบรรยากาศนะครับ ตลาดคลองถมเซ็นเตอร์ครับทุกคน โอ้นี่รถไฟฟ้านี่เยอะมากเลย โอ้รถไฟฟ้า นี่เป็นอะไรรถ อุปกรณ์ตกแต่งรถ ด้านนี้ครับ
สีเหลืองมันเป็นสีแดง สีแดงมันเป็นสีเหลือง
อุปกรณ์ ไซเรน โอ้ช่วงนี้รถไฟฟ้าขาย มีขายเยอะครับทุกคนช่วงนี้ มาแรงครับรถไฟฟ้า
สีแดงก็ประกอบให้ ดูก่อนตัวอย่าง
ไฟฟ้า อุปกรณ์เครื่องเชื่อม เยอะ โอ้ของเยอะรถไฟฟ้าเยอะทุกคนรถไฟฟ้ามีเยอะมากช่วงนี้รถไฟฟ้ามาแรงครับ อากาศค่อนข้างร้อนวันนี้ พาทุกคนเดินชมไปก่อนครับ
สกรูไดเวอร์นะ ไม่ได้เป็นหัวน็อตนะ ได้ครับ
อันนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าครับทุกคน เสื้อผ้าเด็กๆรองเท้าครับด้านนี้รองเท้า ยังมีในซอยนะครับทุกคนซอยด้านนี้ครับ เดี๋ยวลองเข้าไปดูในซอยนี้บ้างทุกคน ได้เข้าดูในซอยนี้หน่อย โอ้ฝั่งนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์รถนะครับ พรมรถนะครับ เป็น น้ำยาล้างรถต่างๆนะครับ
มาคนส่งให้เจ๊ด้วย
โอ้เข้ามาในซอยนี้ นี่เป็นสมมติจะเป็นอะไรครับในนี้นะครับ นี่เป็นอะไร มาดูด้านในก็จะมีหลายๆซอยนะครับในนี้ มาดู หาซื้อของ อะไรไปเล่นสักหน่อยวันนี้ นี่จะเป็นสายไฟนะครับ อุปกรณ์สายไฟ น่าจะ โอ้โหหลายซอยเหลือเกินไปทางไหนดี หลายซอยเหลือเกิน ไปทางไหนดี โอ้ทางนู้นดีกว่าทางนู้น ให้ทุกคนได้ดูบรรยากาศครับผมไม่ได้มานานนะครับ น่าจะเกือบ2 ปีแล้วครับ ให้ทุกคนได้ชม ด้านไหนดีทางไหนดีซ้ายขวา ซ้ายแล้วกัน โอ้โหของเยอะมากๆ เดี๋ยวถ่ายก่อนแป๊บนึงได้ของยัง แล้วพ่อเงาแล้ว
หาอีกอยู่
หาร้านเค็งนั่นนะ <laughs> หาร้านเค็งอ่ะ จะไปซื้อนั่นแหละ
ไปวินนะ
<laughs> ไปดูไอ้นี่ก่อน
อยู่ไหน
ไปดู ไอ้เรือ เนี่ยหาอยู่เนี่ยไม่รู้อยู่ร้านตรงไหนไม่รู้
ไม่ดูไม่กล้า
มันจะไปดูนู่นเหรอ
ไปดูนี่ไหม
ก็เดี๋ยวก็ต้องไปนู่นอยู่ดีแหละ
ไปไหน
เพราะว่าไอ้อะไรนะไม่กะเพราะว่าพ่อยังต้องไปดูปืนมั้ง
ว่าปืนกันแก๊สเหรอ
ปืนจริงนี่แหละ
ปืนจริง อยู่
เพราะว่าเดี๋ยวเราเดินไปตรงนั้นนะมันก็จะอยู่คนละฝั่งกันนะ
แล้วพ่อจะมาปืนเหรอ
ก็ไปดูเฉยๆมั้ง ทีมงานครับทีมงานมาด้วย
จำไว้เราใส่แมสมันพ้นแมสดิจำไว้มันใส่แมสแต่ยังกระจับได้
ดูบรรยากาศ โอ้ช่วงนี้รถไฟฟ้าเยอะมาก หาร้านไม่เจอ ดูรถไฟฟ้าเยอะมากเลย มันอยู่ใกล้ๆปากซอยอ่ะ นะ เจอยัง
ไม่ดูทางนี้ ไม่ตัดได้ทางนี้ทางซ้ายมือ
เดี๋ยวหาร้าน ไปดูเรือหน่อย
ไปฝากไหม ไปฝาก ให้หน้าบ้าน
ไม่มีอ่ะ
คิดว่าแถวนี้แหละจำได้
เดี๋ยวผมหาร้าน ซื้อของเล่นก่อน นี่เจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้ว โอ้ย 3,200นี่ เห็นของเล่นนี่แล้วได้หอยแล้วนี่เรือ นี่รุ่นนี้นี่สวย 1,300เว้ย 1,300นี่ 1,600
แรงเหมือนรุ่นเปล่าวะ
โอ้น่าเล่น เอาไม่ได้เอาโทรศัพท์มาด้วย
เกี่ยวมา
ไอ้นั่นรุ่นไว้ไงไม่รู้ว่ารุ่นที่อาไอ้นั่นไว้ไม่รู้รุ่นไหนจำไม่ได้แล้วเนี่ย เดี๋ยวซื้อเรือเล่นกัน ซื้อเรือเล่นกันทุกคน ออกมาจากคลองถมเซ็นเตอร์ครับยังไม่ได้ของเลยมาต่อที่แมกกะพลาซ่าทุกคน ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกัน เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันทุกคนลุย อากาศค่อนข้างร้อนอบอ้าววันนี้แต่แดดไม่ค่อยร้อน ไปเดี๋ยวเราไปต่อที่แมกกะพลาซ่าครับทุกคน โอ้อยู่ด้านนู้นทุกคนนู่นครับ ไปลุยกันทุกคน คนเข้ามาแล้วครับ แมกกะพลาซ่า เขาเดินดูของนะทุกคน เดินดูของเล่นนะ โอ้ร้านนี้มีเยอะนะ ถูกใจและร้านนี้แหละ จะดูร้านนี้ก่อนทุกคนเดี๋ยวขอดูของก่อนทุกคน ให้ทุกคนดูบรรยากาศครับ น่าจะครบแล้วเนี่ยน่าจะทั่วแล้ว เนี่ยนี่ก็เป็นบรรยากาศที่แมกกะพลาซ่านะครับของละลานตามากทุกคน ผมก็ไม่ได้เข้ามานานแล้วให้ดูครับทุกคน นี่ผมมาดูของเล่นหน่อย นี่เดี๋ยวมาดูขออนุญาตถ่ายหน่อยนะครับ นี่ผมได้ของเล่นแล้วทุกคน เรือครับเรือบังคับทุกคน สีเขียวสวยเลยนะทุกคน เดี๋ยวเอาฮอนั่นนะครับฮอลำเล็กนั่นนะ
นั่นน่ะเรียบร้อยไม่
เมื่อกี้ test แล้วใช่ไหมครับ
เทสไงพี่ดูแล้วไง
นี่ได้ฮอลำเล็กลำนึงครับนี่ ทุกคนนี่ เดี๋ยวให้ test นะดูนะครับเดี๋ยวเขาจะ test ให้ดูก่อน อ๋อ test นะครับทุกคน test หน่อย
ซ้ายขวา servo เห็นไหม
ครับ
มีถอยหลัง
ครับโอเค
โอเคนะจ้า
ไอที่สัมผัสนั่นคืออ๋อมันเป็นตัวสัมผัสให้โดนน้ำใช่ไหม
นี่ค่ะมันจะเป็นตัวสัมผัสเลยค่ะสองจุด
ไม่โดนน้ำมันไม่ติดเพราะว่าเวลา
อ๋อครับ
มันเป็นเซ็นเซอร์พี่
พี่เอาขึ้นมาเดี๋ยวเด็กไง
โอเคโอเคได้
โอเคนะ
แต่เราก็ไม่เคยเล่น
ดูในคลิปหน้าได้
<laughs> ครับ
เป็นเซ็นเซอร์ค่ะ
เดี๋ยวคอยติดตามคลิป ที่ลองเล่นนะครับเดี๋ยวคอยติดตามเดี๋ยวเล่นให้ดูครับเดี๋ยวเล่นให้ดูทุกคน เดี๋ยวจ่ายเงินก่อนแล้วเดี๋ยวผมไป ลองเล่นให้ดูนะครับติดตามคลิปหน้านะครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ลาทุกคนที่แมกกะพลาซ่านะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับทุกคนโชคดีครับ